Z T V.
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมได้เวลามาอัปเดตเรื่องราวแซ่บๆกับเอ๊ะและ ztv กันแล้วค่ะ เริ่มต้นแซ่ช่วงแรกกับ Z Travel ในวันนี้หนุ่มแอมเขายังคงอยู่ที่จังหวัดสมุทรปราการ เขาจะพาเราไปท่องเที่ยวกันที่คาเฟ่สไตล์บาหลี Seayou Cafe and Bar จะสวยงามขนาดไหนนั้นตามเขาไปแซ่กันเลยค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับมาแล้ว Z Travel ท่องเที่ยวและเรียนรู้เส้นทางอย่างประหยัดกับ isuzu ครับวันนี้พามาเที่ยวคาเฟ่สไตล์บาหลีนะครับที่อยู่ในจังหวัดสมุทรปราการนั่นเองครับชื่อว่า Seayou Cafe ครับโอ้โหบอกเลยว่าเก๋มากๆครับไปเลยมานี่ลองดูบรรยากาศข้างในครับเหมือนอยู่ริมทะเลนะเหมือนเรานั่งอยู่บริเวณหาดที่บาหลีอะไรประมาณนั้นเลยครับมาถึงปุ๊บนะครับนี่คือจุดบริการเครื่องดื่มครับอยากจะดื่มเมนูไหนยังไงดูตรงนี้แล้วก็สั่งตรงนี้ได้เลยครับเดี๋ยวค่อยไปเลือกนั่งข้างในฮะนี่คือบรรยากาศด้านในครับชิลมากๆสบายด้วยนะครับเป็นห้องแอร์ครับบรรยากาศโทนสี earth tone นะฮะดูอบอุ่นดีฮะว้าวนี่วิว outdoor นะฮะ outdoor จริงๆครับแบบว่าคือแดดก็คือแดดเลยนะครับแต่ว่าก็ feel อีกแบบหนึ่งนะครับติดกับแม่น้ำอย่างนี้คือมันได้ความเย็นของลมจากแม่น้ำพัดเข้ามาก็นั่งได้อยู่ครับ signature ของร้านนี้ครับเป็นชิงช้าเล็กๆนะฮะชิวๆติดกับแม่น้ำเลยครับมาแล้วก็ต้องถ่ายรูปกันหน่อยครับผมมาส่วนบรรยากาศช่วงเย็นไปแล้วหรือว่าค่ำๆนะครับตรงนี้เนี่ยจะเป็นมุมทั้งค็อกเทลทั้งม็อกเทลครับเมนูแนะนำเลยครับ Croffle Nutella Banana ครับหน้าตานี้น่าทานมากๆเดี๋ยวผมชิมแล้วกันนะครับนี่อร่อยครับเนื้อแป้งเขากรอบนะฮะแต่ว่านุ่มไม่ได้เหนียวทานกับท็อปปิ้งของเขาเนี่ยคือไม่ได้หวานมากเกินไปด้วยนะครับรสชาติพอมีกล้วยเข้ามาตัดเข้าไปปุ๊บเนี่ยตรงนี้ผมว่าลงตัวมากๆครับอร่อยจริงๆฮะสมเลยว่าเป็นเมนู signature ที่นี่ สองแก้วนี้ครับ signature เหมือนกันนะฮะ อันนี้เป็นยูสุ Blossom ครับ ดูฮะ สีแบบน่าทานมากนะครับ แล้วก็แก้วนี้เป็นเอสเปรสโซ่เลมอนโทนิกครับผม เดี๋ยวชิมกันเลยฮะ โหแบบ ชื่นใจมากๆอืม นี่ เอสเปรสโซ่เลมอนโทนิกครับ วันหยุดหาเวลามาชิวๆกันได้ครับ กับคาเฟ่เก๋ๆริมแม่น้ำที่นี่ฮะ Seayou Cafe ครับ วันนี้หมดเวลาแล้วนะครับ กับ Z Travel ท่องเที่ยวและเรียนรู้เส้นทางอย่างประหยัดกับ isuzu ลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ